สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซัง ชาแนลกับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับผมพี่น้องการสำหรับมื้อนี้นะครับผมก็จะเฮ็ดเป็นคลิปพาทุกคนเอาพวกกระป๋องไปทิ่มพี่น้องอันนี้บ่แม่นกระป๋องเบียร์กระป๋องเป๊ปซี่เด้นะครับผม มันจะเป็นพวกกระป๋องอ่าเป็นพวกสังกะสีบ่พี่น้องหนาๆนะอันหนาๆแข็งๆนะครับผม มันมันแยกทิ่มต่างหากนะครับผมพี่น้องมันมันบ่สามารถทิ่มรวมกันกับพวกกระป๋องเบียร์ที่ผมไปทิ่มอยู่ใกล้ๆโรงงานผมนะมันบ่สามารถทิ่มรวมกันได้นะครับผมมันมันต้องแยกที่มีต่างหากแล้วมันนี้ผมที่ไปถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งนะครับผมเมียนเมียนเนี่ยก็เรียกเอาพี่น้องนี่ นะครับผมเนี่ย เมียนห้องเมียนบ้านเขาก็เรียกครับผมนี่จนว่าสิค่ำแล้วครับผมพี่น้องตอนนี้ก็ บ่ายสามสิครึ่งแล้วนะครับผมแต่ว่าก็ที่ พาพี่น้องไปเบิ่งซะก่อนนะครับผมมันเป็นจำพวกแบบใดนะครับผมเนี่ย มันเป็นกระป๋องสังกะสีหรือเปล่ามันหนาพี่น้อง นี่ครับผมเนี่ย เป็นพวกกระป๋องพวกปลากระป๋องพวกบกเงาะกระป๋องพวกกระป๋องกะทิจังซี่ครับผมพี่น้องนี่แล้วก็พวกฝา ฝาขวดเหล้าขวดนั่นนะครับผมพี่น้องนี่ นี่นะครับผม นี่ครับผม อันนี้ใส่ ขยะพวกนี้ใส่ถุงสีฟ้านะครับผมพี่น้องเขามีลักษณะบอกอยู่นะครับผมนะตอนมาใหม่ๆเขาก็ที่สอนอยู่นะครับผมว่าใส่ถุงแบบใดอีหยังจังใดนะครับผม นี่นะครับแล้วก็สิเอากระลังไปทิ่มพร้อมนะครับผมพี่น้อง นี่นะครับผมนี่นี่นี่กับกระป๋องซุปเนี่ย กับกระป๋องซุปนี่นะมันแยกกันต่างหากนะครับผมอันนี้ทิ่มพวกกระป๋องเบียร์ได้นี่ อันนี้ไปทิ่มอยู่หั่นก็ได้มองที่ผมไปทิ่มขยะอยู่ใกล้โรงงานผมอะ กระป๋องซุปนี่ก็สามารถทิ่มมองนั้นได้นะครับผมกระป๋องซุปนี่อยู่มองโรงงานผมนะมันทิ่มทุกอ่าพุธแรกของของเดือนนะครับผม พุธแรกของเดือนนะครับผมพี่น้องแต่ว่าลืมเอาไปทิ่มนะครับผมมันนี่ว่าจะกำลังไปทิ่มพร้อม ก็เลยว่าจะไปซื้อน้ำพร้อมมานะ ก็เลยว่าจะเอานี่ไปทิ่มน้ำแล้วก็จะถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งพร้อมนะครับผม ก็ กระป๋องซุปนี่ยังยังยังบ้านได้เคยถ่ายคลิปแท้นะครับผมมีตั้งแต่มีพวกกระป๋องเบียร์กับพวกขยะรีไซเคิลนี่ซื้อนะครับผมได้พี่น้องเดี๋ยว ผมเอานั่นหาเงินหาทองก่อนพี่น้องหาแค่เงินอีกก่อน <laughs> ไปซื้อน้ำพร้อมนะครับผมเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศซื้อพี่น้องลมลมทั้งนอกครับผมอากาศก็สิเย็นแน่นะครับผมแต่งตัวที่เออ มิดซิดเนี่ยอย่างน้อยนะครับผมช่วงนี้ก็อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้ว เริ่มเย็นแล้วนะครับผมรักษาสุขภาพนำเด้อผู้ใดอยู่ในญี่ปุ่นอยู่ไทยก็เลยนะครับผู้ใดมาไม่ก็ เตรียมตัวมาดีๆครับผมพี่น้องห่อว่านห่อยามานำดีๆนะครับผมยาพวกแก้ไข้แก้หวัดนี่ละมาเจออากาศเปลี่ยนเปลี่ยนจังซี่ก็สิเอาการแน่อยู่นะครับผมเอ้า เดี๋ยวค่อยไปเจอกันพี่น้องที่ไทยบรรยากาศในการเดินทางสู่พี่น้องเบิ้งครับผม นี่ฮอดแล้วครับ ชิวชิวชิว ฮอดแล้วครับผม เดี๋ยววันนี้เอานี่ไปทิมนำกันนะครับผมพี่น้อง เดี๋ยวแกมัดก่อนครับผม ทิมทิมกำลังก่อนนะครับお願いします。อันนี้จะกระป๋องครับ เดี๋ยวเบิ่งกระป๋องนะกระป๋องที่ม่วงใด ผมไม่เคยมาที่ม่วงนี่จากเที่ยวดิ นี่ครับผมห้องกระป๋องอันนี้ หาก่อนเด้อすみません。
はいはい。
これはどこですか？
これはね、金属ゴミ。飲料缶だけね。飲む、飲む
飲料かな。ああ、はい。
缶詰、缶詰の缶はダメ。
そこにはダメ。ああ、はい。
金属ゴミです。
はい、わかりました。
ほとんど缶詰の缶だね。これこのままの袋で、市のゴミ、
ああ、はい。はい、わかりましたです。มันต้องแยกอีกอะครับผมพี่น้อง
お願いします。
มันบ่คือจังยี่หม้องที่ผมไปซื้อผักเด้ นะครับผม ผมต้องเอาไปแยกอีก เพราะฉะนั้นก็ไปที่หม้องไอ้หม้องอยู่บ้านก็ได้นะครับผม เห็นบ่มันมันบ่คือกันแต่ละหม้อง เฮ้ย เรียบร้อยครับผมบัดนะทิมได้แต่กระดาษ อันนี้ต้องไปแยกอีกเขาว่าต้องแยกอีก ต้องเอาไปแยกฝาแยกอย่างออกนะครับผม มันก็คือกันกับหม้องที่ว่าผมไปซื้อผักหม้องยามะฟังนั่นนะครับผมพี่น้องฟังนั่นก็ว่าเอาไปซิก็คือว่า เขาเขาก็เอาเอาให้เลยนะครับผมฟังนั่นก็คือว่าเขาเอาไปซิกะกะทิมได้เลยซิไหมพี่น้องเออวะ มันมันก็แปลกอยู่เด้ แต่ละพื้นที่มันก็จะบ่คือกันเนาะ ฟังทางนี้จะเป็นฟังทางไอ้โอกาซากินะครับผม ฟังทางนั้นจะเป็นทางทางโตโยต้าบ่ผมก็บ่ฮู้ มองนี่นะมันอยู่สถานีไอ้ มิคาวามิโกะนะครับผมมองหันมันจะเป็นอ่าฟังที่ผมไปทีมดูๆหันมันจะเป็นอ่าวาคาบายาชินะครับผมพี่น้อง บ่คือกันนะครับ <laughs> บ่เป็นหยังเอาไว้ถ้าไปทีมอยู่บ้านก็ได้ทีมไปวันพุธแรกของเดือน เดี๋ยวถ้าเอาไปทีมพุธแรกของเดือนนะผมพี่น้องมาที่นี่ก็สิไปไปซื้อน้ำซะก่อนนะครับผมไปซื้อน้ำจากหลังก่อนนะครับผมพี่น้องเสียเที่ยวเลยเห็นปะ ห้ามเลยเนาะ <laughs> เห็นปะผมก็บ่รู้ดิ ผมก็บ่เคยมาทีมก็เป็นก็เป็นแค่แรกว่ามึงสินะ นี่ครับผม ไป ซื้อน้ำครับบัดนี้นะ ฮอดแล้วครับผม เดี๋ยวไปซื้อน้ำจากลังก่อนนะครับบัดนี้นะพี่น้อง เราให้เบิ่งราคาน้ำว่าลังเท่าใดนะครับ เอารถก่อนครับผม ปั๊บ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  นี่ครับผมน้ำ ลังละสองร้อย สองร้อยยี่สิบสามเยนครับผมพี่น้องรวมภาษีแล้ว เอาลังเดียวครับ เอาหนึ่งลังนะครับผม ได้อาทิตย์หนึ่งพอดีนะครับผมพี่น้อง ชวับ แต่ว่าแต่ละราคามันก็บ่คือกันเด้ครับผมอันนี้เกิดว่าถูกสุดแล้วนะครับผมพี่น้อง ก็ได้คิดเป็นเงินบ้านเราก็สิประมาณ อืมหกสิบเจ็ดสิบบาทนะครับผมเดี๋ยวผมไปจ่ายเงินก่อนนะครับผมพี่น้องบัดนี้นะเอาไอติมไปกินกันก็นะครับผม นี่พี่น้องไอติมอันนึงครับ หนึ่งร้อยหกเยนครับผมพี่น้องประมาณยี่สิบห้าบาทเนี่ยนะครับผมอันนี้ ไปพอเราไปที่นะเอาซ้ำนี่แหละครับผมเดี๋ยวเงินซิบพอ <laughs> นี่ครับผมพี่น้องมาพอทีมงานครับผม ทีมงานก็มาซื้อของให้กันพี่น้องนะใส่ไปซื้อผักมาเนาะแวะหากันแวะมาซื้อน้ำครับผม <laughs> เรียบร้อยครับผมนี่พี่น้อง เดี๋ยวรอทีมงานก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะกลับพร้อมกันอยู่นะครับผมพี่น้อง กินไอติมท่าเฮาครับผมนี่ อือหือ หวานหอม อืม โอ้ย ยุ่งยากครับครับผมพี่น้อง <laughs> กสิบานโอ้ไปอยู่ตั้งหนูเราทีมขยะมือถืออยู่สิบาเลยนะครับผมพี่น้องว้าคนเฮาเนาะ แยกก่อนนะครับผม <laughs> เอาที่พาไปทิมไหมเดี๋ยวเมื่อหน้าก่อน ไปทิมฟังนี่ก็ได้ไปทิมม่องไอ้ที่ผมไปซื้อของดูๆนะครับผม นี่ครับ นี่ กระป๋องอันนี้ก็บ่ได้เด้นะเราว่าอันนี้มันเป็นกระป๋องอันตรายเนาะคล้ายๆพวกกระป๋องอัดแก๊สนั่นสิครับผมพี่น้อง น้ำตา สีจงว่า ยุ่งยากอีหลีได้ทิมขยะพี่น้อง แห้งไอ้ตอนมาแรกๆแห้งยากสูงยากคักครับผม อ๋อบ้านฮาเนี่ยเราว่าทิมขยะซื้อไปสูงยากแท้จังซี่นะ บ้านเฮาก็ห้วย จังซี่ก็ทิมลงถังขยะแล้วแล้วนะบ้านเฮา <laughs> เห็นว่าครับผม บ่ได้ที่บ้านเขาต้องแยกต้องล้างให้มันสะอาดนี่ครับผม บ่ได้เด้มาทิมซีรีส์สลายนี่คือบ้านเฮานะโอ้บ่ได้ มื้อนี้อากาศมื้อนี้ก็ถือว่าสำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าเย็นอยู่เด้ครับผม ก็ยี่สิบ ยี่สิบองศามั้งเนี่ยมื้อนี้สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบองศานี่แหละครับ นี่แหละครับผมผู้ใดที่มาก็เบิ่งไว้พี่น้อง ศึกษาไว้พอได้เป็นแนวทางนะครับผมเวลามาอีหลีเรามัน จะได้รู้ว่ามันทิ่มจังใดอีหยังจังใดนะครับผมแต่ผมก็ถ่ายคลิปไปหลายแล้วล่ะอันสุมแยกขยงขยะนะครับผม อืมสุมกระป๋องสังกะสี ไปห้องก็ไปถามเขาแล้วมันถึงก็จะกล้าเนาะ อันนี้ทิมมังใดท่านเราก็เลยว่าอันนี้อุ้ยทิมมาได้เด้อท่านเราว่าไอ้มันมันปนกันมาหลายอย่างประมาณนี้นะ มันแค่ว่าต้องไปแยกฝาออกก่อนเราว่า กระป๋องอะมันทิมได้อยู่แต่ว่ามันมันมีฝาอยู่ข้างในนะมึงสินะ นะครับ ก็เข้าใจแน่ว่าเข้าใจแน่ก็คิดว่าเขาก็ที่ว่าประมาณนี้แหละ <laughs> นะครับผม นี่เนี่ย ผู้ใดมาไม่ก็ที่เป็นความรู้สึกเดียวกันนี่แหละพี่น้อง แต่ผมก็ชินแล้วล่ะมาแรกผมก็เป็นใช่ปะ ทิมขยะไอ้ซื่อหนึ่งวะคือทิมยากตายมันได้วะบางทีดิ นะครับผมมันบ่ได้เด้บ้านเขา บ่ซั่นมันบ่สะอาดที่บ้านเขาเนาะครับผมเบิ่งคิดว่าบ้านเขาบ้านเมืองเขาเนาะพี่น้องสะอาดเป็นอย่างนี้ นี่ครับผมเรียบร้อยแล้วบัดนี้พี่น้อง อันนี้ก็ที่มีแต่กระป๋องทั้งนั้นเลยนะครับผมเนี่ย นี่ อันนี้ก็สิมีแต่ฝา ครับผม เรียบร้อย อ๋อนี่แหละก็สิประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็เลยก็เป็นคลิปเราจะพาพี่น้องไปที่พวกกระป๋องพวกสังกะสีนะครับผมเป็นมันเป็นกระป๋องสังกะสีมันบ่แม่นกระป๋องอลูมิเนียมนะครับผมพี่น้องมันต้องแยกต่างหากนะครับผม มันบ่สามารถทิ่มกับพวกกระป๋องเบียร์อีหยังได้แต่ว่าฝามันอ่ะอันซุ่มฝาจังซี่นะมันสามารถทิ่มกับกระป๋องเบียร์ได้ว่าซั่นนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปถ่ายคลิปให้เบิ่งดอกมื้อใดไปทิ่มนะครับผมพี่น้องถ้าว่างเนาะก็ถ้าบ่ได้ว่างก็คือว่าก็สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับผมง่ายๆ <laughs> กะมื้อนี้ก็เอากระลังไปพร้อมกระลังกับทิ่มได้อยู่แต่ว่านี่เขาให้มาเขาให้มาแยกก่อนนะครับผมแยกกระป๋องกับฝาออกแล้วก็ไปซื้อน้ำซื้อไอติมกินแน่นะครับผมพี่น้องก็ไปพ่อทีมงานไปพ่อไอ้บอสซังกับนมซังนะครับผม ก็ปั่นจักรยานมานำกันนี่แหละพี่น้องก็แยกย้ายเมียบ้านแล้วล่ะนะครับผมก็สิประมาณนี้นะครับผมพี่น้องสำหรับบรรยากาศโดยรวมเนาะสำหรับมื้อนี้ก็เลยสำหรับคลิปนี้ก็จังไดเราก็ขอฝากนะครับผมพี่น้องผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการซ่องม่อนซังนะครับผมพี่น้องน้ำพริกกากหมูม่อนซังนะครับผมผู้ใดบ่มักแบบน้ำพริกนะแบบธรรมดาก็มีแบบแคบหมูกากหมูก็มีนะครับผมพี่น้องถ้าเข้าไปสอบถามรายละเอียดตามที่ผมขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับผมสำหรับที่ผู้ใดอยากซิมอยากเอาไปซิมลองเบิ่งนะครับผมพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมทำแน่นะครับผมผู้ใดสงสัยอย่างอยากถามอย่างก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยครับผมพี่น้องหรือว่าจะทักเข้าไปในเพจผมก็ได้นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวเมียนซิงเมียนของอีกก่อนนะครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม